นมัสการครับผมอาจารย์ครับผม
นมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพรคนมีโชคป้าคุณ
นำโชค
ดวงนำโชค
เจ้าคุณพาโชค
เข้ามาซาจักหน่อยครับอาจารย์ครับพอดี
คือบ่เข้ามาบ่ายสาม
<laughs> พระอาจารย์เอิ้นตั้งแต่ไปบิณฑบาตแม่นบ่ครับบอกผมได้ยินเสียงแว่วๆอยู่บอกศิษย์ออกไปหาแหน่เด้อว่าซั่นบอกคนมีโชคออกไปหาแหน่ด่วนๆว่าซั่น
อืม โอ้ยน่าสิมาบ่ายสามพอดี
มีงานครับพระอาจารย์มื้อนี้น่ะมีงานเช้ามีงานหลายอย่าง
นี่ บ่เกี่ยวกันดอก
เอานี่แล้วเวียกแล้วงานแล้วผมก็ฟ้าวมาเลยดิครับกลับมาจากแม่แดงกินข้าวเสร็จปุ๊บไป
อืมจั่งซั้นก็ยัง
แล้วก็ไปหาพ่อหอยมาเพราะว่าพ่อหอยนี่ตามตอน6 โมงตรงนะครับพระอาจารย์ตามตอน6 โมงครึ่งผมก็เลยไปตามลำดับ
เดี๋ยวนี้จักโมง
แสดงว่า
<laughs> ตอนนี้10 โมงแล้ว
<laughs>
เฮานี่บ่มีหยังตัวนี่มันเป็น
บ่มีค่าบ่
บ่มีค่าจนหลอยถ้วยกับหมู่ตัวนี้
มีครับอาจารย์เพราะว่างานต้องวางแผนนี่ครับเพราะว่า หลังจากไปมาปุ๊บมาจบที่พระอาจารย์อยู่นี่เลยมื้อนี้ฮอดบ่าย 2เลยเอ้ยบ่าย 4 โมงแลงเลยครับ
มานี่หม่องสุดท้ายคือหยังติสิมายืมเงินซื้อหวย
มองสุด <laughs>
ป้ากุนสิมายืมเงินพระอาจารย์ซื้อหวย
อาจารย์
หยัง
คนมีโชคเมื่อวานนี่ซื้อเลขลาว1เอ้ย861 816
อืม มันก็ถือกันตัว
ถูกอยู่ครับตัวเลขแต่ว่าหั้งบ่ได้ตังค์เพราะมันออก186
อืม อืม
<laughs>
อุตส่าห์บ่ขอมื้อเดียวออกซ้ำ จักเป็นแนวใด
เสียใจหลาย
ชีวิตนี่
ยากว่าบ่มีกระสุนล่ะครับก็เลยบ่ได้กลับหกประตู
กระสุนหน่อยกระสุนร่อยหรอ
ครับ
โอ้ยซื้อตัวละ5 บาทก็ถูกแล้วคันสิไปซื้อ มาแล้วซื้อหลายอยู่ดอก
ครับ5 บาทมันก็บ่ไอ้นั่นแหล้วครับพระอาจารย์ตอนแรกว่า
5 บาทมันก็ได้หลายพันอยู่ตัว
จะหาทุนมาใส่
เอามื้อนี้ละ
รัฐบาลไทยแนวว่าซั่น
เอามื้อนี้ละแคนๆมื้อนี้
บัดนี้พระอาจารย์ฟัน78 978กับ12ไปเนาะครับเมื่อวานเนาะ
อืม
เมื่อคืนมีความเคลื่อนไหวบาดนี้
อ้าวอีก เมื่อคืนนี่เด็กน้อยคู่นั้นหาบมา
น่ะ
หาบ
พี่กับน้องบ่ครับ
อืม
สิเป็นเลขหาบบ่บาดนี้
หาบกุ้ง
หาบกุ้ง
กับปืน
เนะ หาบกุ้งกับปืน บุ๋ย
บักหนึ่งหาบกุ้งบักหนึ่งหาบปืน
โอ้หาบทั้งสองคนบ่ครับอาจารย์
เลขพี่น้องเลขหาบอยู่นี่ค่ายอยู่จั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวนี้ แปดมันนั่นบ่ไปไสดอกแปดนี่
บาทนี่
คันได้ตีก็ตี 89
กุ้ งสิอยู่กลางแม่นบ่นี่
จักแล้วเขาหาบมาเนาะ
เขาหาบกุ้ง
หาบกุ้งกับปืน
พี่น้องฝาแฝดนะครับอาจารย์เนาะ ผู้หนึ่งหาบกุ้งผู้หนึ่งหาบปืนก้อนนั้นที่เพิ่นหาบเขามานั่นหาบกระตาเป่ามานะครับเพิ่นว่าเอ้านึกว่ามันมีคนเอาใส่ให้แล้วเพิ่นบ่ได้เบิ่งเพิ่นหาบมากลายเป็นกระตาเป่า
อืม
รอบนี้เพิ่นหาบมาของแท้เลยบัดนี้หาบทั้งพี่ทั้งน้อง รอบนั้นหาบคนเดียว นะครับรอบนี้หาบทั้งสอง
หาพี่น้อง
ยังว่าเอื้อนมาหั่นตั่ว
มีได้สองตัวเท่านั้นตัว
มันมี98กับ78เท่านั้น
89นั่นเด้ก็ได้คือกันตัว
มันก็98ก็คือเก่าบ่ซั่นน่ะ
อืม
นั่นน่ะมีส่ำนั้นเด้เดี๋ยวนี้
อืม หาบ
ผู้หนึงหาบปืนผู้หนึงหาบกุ้ง
อืม
อย่าไปตีใส่หลายตีใส่ใส่กันโลด
ได้สองคู่
78กับ98
อืม898
อืม
787เท่านี้ บ่มัก
ผมบ่ครับ
บ่มักก็บ่เป็นหยัง
บ่แม่นว่า
มันก็ส่ำตัวเก่าหั่นน่ะเพราะว่ามันฝันมันมาย้ำ
ผมกำลังเบิ่งว่าเลข แม่นผมกำลังเบิ่งว่า เลขนี่คือบ่ต้องตีตัวใหม่
บ่เหลือสิไปตีตัวใหม่เนาะ
ครับกำลังคิดว่าเขามาย้ำ
อืม
สิ่งที่กำลังคิดอยู่ตอนนี้
ของมันมีหมดแล้วหั่นน่ะ
นะครับ
อืม เอ้า
ให้ว่ามาย้ำเลขตัว978 987นี่ล่ะ
อืม
เว้าง่ายๆเลยเนาะครับหาบกุ้งหาบปืน
อืม
อืม
กุ้งก็9ปืนก็8ปืน.38บ่ครับหรือว่า
จักปืนหยังแหล้วมันปืนอีเหล่นบ่รู้จักแหล้ว
ปืนฉีดน้ำ
บ่ได้เบิ่งว่าแต่ว่าเห็นแต่เป็นแต่ปืน
<laughs> ปืนมันบ่ครับอาจารย์
อืม ปู่บอกหาบมาให้ดิ
เอา หนัก
อืม
กุ้งกับปืนกับ9กับ8ง่ายๆโลดครับผม
อืม
หาบกุ้งหาบปืนกุ้งหาบปืนปืนหาบกุ้งเอ้า98
<laughs> ได้สองคู่ก็ยังว่า
อันนั้นยุนี่แหละครับให้ FC เพิ่นพิจารณาเบิ่งต่อพระอาจารย์คือบอกว่าเป็นการมาเน้นมาย้ำใน
ย้ำ ย้ำแล้วย้ำแล้ว
อืม
ส่วนของตัวเลขนะครับ
มันก็อยู่ในหั้นน่ะเลขที่ให้ไปนั่นล่ะ
นี่ครับมาเน้นมาย้ำตัว987 978นี่แหละครับ คือที่จริงเมื่อวานนี่ฟันไว้แล้วครับผมฟันเน้นฟันย้ำไว้แล้ว บัดนี้เพิ่นไม่เน้นอีกเมื่อคืน พระอาจารย์ก็เลยว่าตามมาครับตามให้เขามาจะบอกความฝันสุดท้ายของสุดท้ายให้ฟังอีกรอบนึงครับ กุ้งกับปืนปืนกับกุ้ง
ปืนกับกุ้ง
ปูบอกเอามาให้
ถ้าเบิ้ลก็แม่น8899
แม่น
เนี่ย 77 77 นะ
ถ้าเบิ้ล น่ะ 77 นั่นน่ะ77 เพราะว่ามัน77อยู่หั่นแล้วนะที่
แม่น
อ๋อ
หาบ่ที่เฉพาะเมื่อคืนนะ
เบิ้ลส่งท้ายบ่คะ
ครับ
ถ้าเบิ้ลน่ะคือ88กับ99
อืม
ครับ
ป้ากุนฝันแล้วเดะเมื่อคืนฝันว่าเลขออก99
นั่นน่ะมีส่ำนั้นน่ะ
อืมฝันว่าเลขออก99เมื่อคืน
หาจับเอาโลด
อาจารย์ เลขเบิ้ล88กับกให้เขียนลงบ่ครับ
บ่ก็แล้วแต่เพิ่นจะนั่นดอกเลขเบิ้ลน่ะ
ผู้ใดมักเบิ้ลก็เบิ้ลตัวเบิ้ลสิส่งท้ายก็ได้ตัว
อืม
ส่งท้ายปีใหม่โอ้ยปีเก่า มันเบิ้ลมาตลอดได้ปี
ว่าให้เน้นหนักๆก็คือตัวนั้นน่ะ
เนาะ
978
แม่น
กับ12
ถูกแล้วถูกแล้วอยู่นี่นี่
นะครับ
อันเบิ้ลแล้วแต่เพิ่นสิเอาบ่เอาจังซี่นะ
ครับนอกจาก77แล้วก็มี88กับ99ด้วยถ้าเป็นเลขเบิ้ลนะครับ
อืมถ้าเบิ้ล
ขายท่านอยู่นี่กล้วยดอน มื้อนี้
โอ้ยบ่ทันเหรอครับ
เท่าใด
ผมก็ฉีดยาไปเมื่อเช้านี่เนอะเอาไปฉีดยาบำรุงให้มันยาไทยตัวดอนบ่ครับ
เท่าใด เท่าใด อืม
ขายพระอาจารย์นี่เนาะ
บ่ขายแพงนี่ครับอาจารย์200,000นี่แหละครับ
เออไปเอามันไปเอามาไปเอามาไว้วัดก่อนไป
เอามาไว้วัดก่อนไปมาแบ่งกันซะก่อนเฮามื้อนี้ <laughs> หากระสุน
<laughs> ดอนน้อย
อืม
<laughs> มันกำลังสิใหญ่แต่ว่าช่วงนี้อึดหญ้าโอ้ยหญ้าปลูกไว้ 2 ไร่หญ้า
อืมเอาเปล่าเฮ็ดไปให้เพิ่น
บ่ทัน เวลาบ่ทันฮอดอยู่ครับอาจารย์
รอหยัง รอเวลา
รอเวลา
ครับผมก็ได้7 นาทีนึงแหม
ก็ฟ้าวเว้าตัว
เอ้า
ฟ้าวเว้าจั่งใดฟ้าวเว้ามันก็เบิดแนวเว้าตัวเนาะ
อืม
<laughs>
อาจารย์ผม คือคะนิ่งน้ำเหล็กตัวทั้งเทิงไหนเนาะครับ
ใส่ตัวข้าง
นี่สีแดงๆผมคะนิ่งน้ำเหล็ก0นี่แหม
อ๋อ
เพิ่นบ่มาดอก
บ่มาบ่ครับ
ศูนย์เป็นแปดนี่หั่นนี่
อืม
นั่น เบิ่งคักๆเด้อบ่ทันจอดดอก
ถ้ามาคือสิมาทะเบียนวัดซะดิ
7 31อะ
31
ทะเบียนวัดอ๋อ30มันบ่มาติ03บ่ครับ แต่ว่าผมก็สงสัยเป็นหยังคือบ่ตีเป็นเลข49จักคนซั่นดิ
อืม
แปลกบ่
เนาะอันนี้ล่ะตัวอยู่กลางนั่นบ่
ทั้งที่เห็นเลข แม่นทั้งที่เห็นเลข49ครึ่งหนึ่งอยู่บ่มีคนตี 49นี่
อืม
งามก็
แม่น
นะ
งามติ
46 ก็ได้เดะหั่นนั่น
แม่น 46มันมีอยู่แล้ว
อ๋อโอ้เออ
เนี่ยครับ นี่ผมสงสัยแต่โดนอยู่แต่ว่าผมก็บ่ได้เว้าจักเทื่อเป็นหยังคือบ่มีคน
49
อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจซุมนั้นสนใจที่นี่
ตีเลข 49 ซั่นเดะ สนใจตัวนี้บ่ครับ
อืม นี่สนใจ นี่ลางมานี่
ครับ978 กับ
กับ กับนั่นล่ะ
12นะครับพระอาจารย์ให้ว่าเมื่อคืนนี้ก็มาย้ำแล้วครับพี่กับน้องมาย้ำปูเอา ให้หาบกุ้งหาบปืนมาให้พระอาจารย์นะครับ พี่กับน้องคือเก่า เนาะ
กุ้งบางครั้งก็เป็นเจ็ดนั่นแหละ
ครับกุ้งบางครั้งก็เป็น7มันอาจจะเป็น787แบบนี้ก็ได้
เจ็ดนั่นน่ะ
อืม
นะครับหรือ767 787จังเสีย
อันนั้นอยู่ทั้งล่างนั่นน่ะทั้งนั้นน่ะ
แต่ว่าพระอาจารย์บอกว่าถ้าบ่ติด8นี่บ่ได้กินว่าซั่นงวดนี้ พยายามติด8ไว้ว่าซั่นพระอาจารย์มั่นใจเลข8ถูกต้องไหมครับอาจารย์
ต้อง
แปด
แต่ว่าจริงๆมันสิแปดหยังนั่นน่ะบ่ฮู้
แปดก็สิ
ครับ
87นี่แหล้ว87 89นี่ล่ะ
ก็นั่นหลายตัวครับตัวพระอาจารย์ฟัน 87นั่นล่ะ 78 87นั่นแหละครับ
เอ อ 87 78 89 98นี่แหล้วเท่านี้ตั่ว
อ้าวบาดนี้ก็เดี๋ยวสิลงให้
หา
FC เพิ่นเบิ่งเนาะครับอาจารย์เวลาก็ได้แล้วครับผมขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครั
ซั้นตั่ว ค่ะ
สาธุ
บ
สวัสดีค่ะ
สาธุ เพราะว่า